สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต๊อบนะครับ วันนี้มีรถสองคัน สองคันแต่เรียกว่าสไตล์เดียวกันสีเดียวกัน ต่างกันที่รุ่นย่อยเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่ผมจะได้นำเสนอตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู X วัน นะครับ X วัน เป็นตัวถังปัจจุบันนะครับเป็นรหัสตัว เอฟ สี่สิบแปด นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมให้ดูคันแรกก่อนดีกว่าคันแรกคือคันนี้ เป็น X วัน S Drive สิบแปด ดี X Line นะครับ ส่วนคันด้านขวาผมนี่คือ X วัน S Drive สิบแปด ดี M Sport นะครับนั่นคือจุดแตกต่างคือ ตัวนี้คือ X Line ตัวนั้นคือ M Sport นะครับ สีเดียวกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแตกต่างกันที่ การตกแต่งและออปชั่นต่างๆนะครับ หลักๆอ่ะผมอยากจะให้ดูความแตกต่างของตัว M Sport ก่อนก็ได้ครับ ที่จะเห็นเลยหลักๆคือ กระจังหน้าของเขาเนี่ย ตัวซี่ล่างด้านล่างเนี่ย จะเป็นตัวสีดำเป็นแบบดำเงานะครับก็ตกแต่งแบบสปอร์ตทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัว X Line เนี่ยก็จะเป็นสีอลูมิเนียมแบบด้านๆก็สปอร์ตเหมือนกันแต่สปอร์ตคนละแนวนะครับ แล้วก็กันชนก็จะเป็นกันชนคนละตัวนะครับกันชนตัว X Line ก็จะมีขอบตัวอลูมิเนียมตรงนี้ด้วยด้านล่างนะครับให้เห็นว่ารถก็จะมีมิติทีนี้ ถ้าเป็นตัว M Sport เนี่ย ก็จะเป็นกันชนที่สไตล์เรียบดุไปเลยนะครับอันนี้คือจุดแตกต่างด้านหน้านะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับผมจะไล่ทีละนิดก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง ด้านข้างเป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว M เนี่ยเขาจะเป็นแม็กของ M โดยเฉพาะซึ่งมีโลโก้ M ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบแล้วแล้วก็ชอบตรงไหนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ M ตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ตัว rack หลังคา ก็จะเป็นสีดำคือคันนี้รถสีดำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา rack สีดำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกลมกลืนกับรถยนต์นะครับ ก็จะทำให้สมมติรถสีขาว rack ก็จะสีดำเหมือนกันนะครับ จุดแตกต่างแต่นี่ครับมาที่ตัว X Line rack เขาจะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ผมมองว่าอยู่ที่ความชอบเลยแล้วก็ตัว ขอบกระจกด้านบนก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ทำให้รถมันก็มีมิติแต่ส่วนตัว M Sport นี่ก็จะดำไปหมดเลยเป็นดำเงา ทำให้ แล้วแต่ว่าเราชอบความดุดันแบบไหนนะครับ แล้วก็ กาบล่างสเกิร์ตล่างเนี่ย M Sport เขาจะเป็นของ M เขาเองเรียบไปกับตัวรถเลยนี่ครับเรียบไปเลยนะครับเรียบไปเลยนะครับ แต่พอตัว X Line เนี่ย ก็จะมีมิติขึ้นมาด้วยอลูมิเนียมสีบรอนซ์เงินนะครับ ให้เห็นว่าเขาจะมีมิติของรถนิดนึง นะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบล้อเนี่ย อันนี้เนี่ยตัว X-Line เนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ เห็นไหมครับไล่ไปเลยเป็นขอบ แต่ถ้าตัว M เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกดำเงาไปเลยเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับ มาที่ด้านหลังกันต่อ ด้านหลังนี่จริงๆมีความคล้ายกันค่อนข้างเยอะแตกต่างกันที่จุดของในส่วนของกันชน กันชน M เนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของด้านในของกันชนเนี่ยจะเป็นสีเทา เงาเงานะครับต้องง่ายๆว่ามันคือกันชน M นะครับ นอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มาต่อที่ภายใน นะครับ ผมให้ดูจุดแตกต่างแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น M หรือ X-Line เนี่ยจะเป็นตัว Comfort Access เหมือนกันกดปุ่มตรงนี้ออกตรงนี้เปิดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝาท้ายก็คือ ใช้เท้าเป็น Kick Sensor ได้เหมือนกันนะครับ จุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของ M เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยเป็นแบบสามก้านพร้อมด้วย Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ ภายในก็ ตกแต่ง trim แบบเขาเรียกว่า Hexagon อลูมิเนียมนี่ครับ จะไม่ใช่ลายไม้เหมือนตัว X-Line นะครับ แล้วก็ตัว M เนี่ยเขาจะมีเบาะดึงน่องตรงนี้มาให้ด้วยอ่าดึงตรงนี้ได้ นะครับ หลักๆประมาณนี้ภายในนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ M เนี่ย ได้รับความนิยมคือช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่เขาเซตมาแบบ M Sport เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อตัว X-Line ว่าภายในนี่คือที่มีความแตกต่างเนี่ย ในส่วนของตรงไหนนะครับ ถ้ามองจากจุดนี้ก็จะเห็นว่าล้อเนี่ยเขาแตกต่างชัดเจน อยู่ที่ความชอบว่าชอบแบบไหนนะครับ สิ่งที่บอกครับภายในเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันแตกต่างกันแค่ตัว พวงมาลัยแล้วก็เบาะตัวนี้ดึงออกไม่ได้นะครับเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวทริมลายไม้อันนี้เป็นแบบ เป็นโอ๊กวูดนะครับเป็นแบบด้านนะครับ สวยงามเหมือนกันสวยงามเช่นกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้คร่าวๆในส่วนของ M Sport และ X-Line มาคุยด้านหน้าต่อ แต่ว่าราคาเปิดตัวของ M Sport เนี่ย เขาจะสูงกว่าตัว X-Line อยู่แล้วเพราะเขามีการตกแต่งออปชันที่ไม่เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างของตัวรถเนี่ยมันมีอยู่แล้วทีนี้รายละเอียดเนี่ย X วัน M Sport คันนี้เนี่ย mileage อยู่ที่ สามหมื่น กว่ากิโลนะครับ X-Line อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ จำอย่าผิดนะครับ X-Line นะครับปี สองพันสิบเก้า mileage สองหมื่นเก้าพัน เขาได้ บี เอส ไอ หก ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย บี เอส ไอ เขาจะถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ส่วน M Sport คันนี้นะครับ ไมล์สามหมื่นกว่าได้ บี เอส ไอ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วคันนี้เป็นคันรถปี หนึ่งแปด บี เอส ไอ ห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้เนี่ยจะเหลือ บี เอส ไอ อีก สอง ปีนะครับ แต่คันนี้เนี่ยจะเหลือ บี เอส ไอ อีก สี่ ปีนะครับ คือราคามือหนึ่งเนี่ยเขาต่างกันอยู่แล้ว แต่พอเป็นราคามือสองปั๊บเนี่ย คันนี้ด้วยความที่ปีเขาลึกกว่า แล้วก็ บี เอส ไอ เขาน้อยกว่าทำให้ณวันนี้ ราคาเท่ากันที่ขายที่ X-HOMECAR ราคา หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สั้นๆเลยนะครับ X-Line บี เอส ไอ ถึง สองพันยี่สิบห้า M Sport ถึง สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมตัดสินใจเลือกได้เลยว่าชอบ M หรือชอบ X-Line นะครับ โทรหาผม ศูนย์ แปด หก สี่ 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 สอง สี่ ห้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ